เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Nissan Sunny ครับ Super Saloon รถมือเดียวป้ายแดงครับรถมือเดียวป้ายแดงสภาพดีมากสมบูรณ์ เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับคันนี้รถสวยๆเดิมๆมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองตามการใช้งาน ไม่เคยแก๊สครับไม่เคยอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำสมบูรณ์ทั้งคันครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีรถสวยๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขายในราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเองราคามอเตอร์ไซค์ครับรถสภาพดีเหมือนใหม่เลยนะครับช่วงล่างดีมากเกียร์ไม่กระตุกระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบสมบูรณ์ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับวิ่งทางไกลได้สบาย ภาษี 68 เลยครับใช้กันยาวๆยันปีหน้าระบบแอร์เย็นเจี๊ยบวิทยุ CD MP3 ใช้ได้ครบ เครื่องเบนซินล้วนๆครับไม่แก๊ส เล่มเอกสารชุดโอนครบเจ้าของรับผิดชอบการโอนด้วยสบายใจครับหายห่วงได้เลย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วย พิกัดดูรถอยู่รามคำแหงนะครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ